จ้าทุกคน วันนี้ เราจะลองทำเส้นใหญ่ <laughs> เส้นใหญ่ดูนะว่าจะเป็นบ่เนาะจ้ะทุกคนจ๋าโอเค อันนี้เป็นแป้งข้าวเจ้าจ้ะ120 กรัมเด้อแป้งข้าวเจ้า เส้นใหญ่ทำเองเป็นยังไง แป้งมัน120 กรัมคือกันจ้ะใช้ร่วมกันแป้งข้าวเจ้าแป้งมัน แบบนี้แล้วกะ ผสมให้เข้ากันก่อน อันนี้เป็นน้ำอุ่นจากข่อยกะเอาประมาณ250 ml เนาะจ้ะทุกคนนี่น้ำอุ่น เดี๋ยวนะ กะเอากะเอา ตีให้เข้ากัน ตีให้เข้ากันตีให้เข้ากันจิเป็นให้ค่อยบอจิเป็นให้ค่อยบอ ค่อยใส่ปริมาณข้าวเจ้ากับข้าวแป้งมันนี่ทำเท่ากันนะจ๊ะทุกคน120เนาะจ๊ะ ตีให้เข้ากันเด้ เสร็จแล้วค่อยใส่น้ำมันพืช กะเอาจ้ะน้ำมันพืชนี่ประมาณ1ช้อนโต๊ะจ้ะทุกคน ค่อยกะเอา อันนี้เป็นน้ำมันพืชคือกันจ้ะแต่เอาไว้ตอนที่เฮานึ่งเสร็จแล้วกะเอามาทาจ้ะทุกคนนี่เนาะเดี๋ยวไว้นี่ก่อน ตัวนี้ สมให้เข้ากันก่อน เส้นใหญ่เส้นใหญ่จะเป็นเส้นใหญ่หรือจะเป็นเส้นเล็ก เส้นเละนะไม่ใช่เส้นเล็กนะ <laughs> เส้นใหญ่หรือเส้นเละ โอเคจ้ะทุกคนเดี๋ยวเราจะนึ่ง โอ้ยบ่มีภาชนะพี่น้องมีแต่ถ้วยหน่อยจานน้อยๆพี่น้องบ่เป็นหยังจ้ะ ใส่ลงไป แล้วก็เอาน้ำมันพืชทาจานจ้ะ เผื่อเวลาอันนี้นึ่งแล้วเพิ่นสิได้แกะง่ายๆจ้ะ ถ้าเสร็จแล้ว แป้งที่เฮาเตรียมไว้ สิใส่ปานนี้จ้ะเกือบเต็มกระบวงนี่จ้ะ ลงไป ก็สิได้แบบ <laughs> อันนี้น้อยๆนึงเนาะจ้ะ ประมาณนี้ แล้วสิใส่อีก ใส่เป็นสองชั้นไปเลย สองชั้นไปเลย คือเก่าจ้ะทา แล้วก็หยอด ประมาณนี้จ้ะ นึ่งไว้ประมาณ 2-3 นาทีจ้ะให้เพิ่นใสเนาะนั่นล่ะ ว่าได้แล้วจ้ะ นี่ ใสแล้ว เรามาดูกันว่าเป็นยังไง อ้าว ได้แล้วทุกคน อันนี้คือทา น้ำมันไว้แล้วนะตรงนี้ <laughs> เอาน้ำมันทาก็เก่าจ้ะ น้ำมันทา ก็อันนี้อีก ก็พอได้อยู่เด้ ข่อยว่าข่อยใส่หนาไปนิดนึงจ้ะ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะเฮา ทดลองเบิ่งจ้ะ อย่างที่เฮาลองได้เฮาก็สิลองเลย เห็นบ่ หนาบางก็ตามสะดวกจ้ะก็สิประมาณนี้จ้ะ น้ำมันทา น้ำมันทา <laughs> ได้แล้วจ้ะ ได้แล้ว ทุกคน ทุกคน ดูเสร็จแล้วจ้า นี่ ลอกออกได้ด้วยนะ <laughs> แผ่นกะหนาบางประมาณนี้จ้าแล้วแต่สะดวกเลย ตอนนี้เดี๋ยวเฮาสิหั่น เดี๋ยวน้ำมันทามีดแน่น้อยๆ หั่นเบิ่งว่าสิเป็นจังได โอ้อย่าเลนเด้อ โอ้ เขียงข่อยมันแลนเดี๋ยวเด้อจ้ะ ใหญ่แค่ไหนดี ประมาณนี้ละกัน โอเคทุกคน <laughs> ได้แล้ว โอ้ยเนาะครั้งแรกทุกอย่างมันก็จะประมาณนี้แหละจ้าทุกคน นี่มันก็สิออกได้อยู่ตัวทุกคน สิลอกได้อยู่ตัวนี่เห็นบ่ เอ้ยทุกคน ไผสิอยากได้บางกว่านี้ก็แล้วแต่จ้ะ ของข่อยก็สิหนาแน่เพราะว่าอัน บ่มีจานแบบเบนๆนะจ๊ะ มีจานเบนๆแต่ว่าแบบมันบ่ได้ใส่ขนาดของซึ้งนะจ๊ะทุกคน ก็สิหนาเนี่ยจักหน่อย จะบ่เป็นหยัง ดูนี่ทุกคน ได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่เฮาก็แกะออกประมาณ เป็นไดพี่น้อง เป็นตาเป็นบ่จ้ะ <laughs> กะโอเคอยู่เด้จ้ะทุกคนจ๋าแต่ว่ากะ อาจสิแบบต้องเฮ็ดบางบางกว่านี้นิดนึงนะจ๊ะต้องไปหาภาชนะแบบเรียบๆสักนิดนึงอะจ้ะทุกคน แต่กะเฮาก็ทดลองเฮ็ดเนาะ ก็สิประมาณว่าจังซี่จ้ะทุกคนโอเคอยู่เนาะ เส้นเพิ่นสวยดีอยู่จ้ะ นี่ เส้นสวยดีอยู่ <laughs> เส้นใหญ่ของเราจ้าทดลองทดลองพี่น้องเอ้ยทดลองเบิ่งจ้ะนั่นล่ะ อันนี้เอาไปแช่ตู้เย็นได้เลยเนาะจ้ะทุกคนจ้านั่นล่ะ เส้นใหญ่